มาแล้วค่ะ สวยๆ ยั่วๆ แม่อุ๊บวิริยะมาแล้วค่ะ แทนแทนแทน ครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านน้องกอย่านะครับ ชั้นหนึ่งน้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับ ร้านนี้นะครับมาดูเลยนะครับทำอะไรบ้าง ต่อผมเห็นไหมผมสวยๆนะครับ ต่อเล็บนะฮะ ต่อขนตา ทำอะไรบ้างทำอะไรอีกน้องไอซ์
สปามือสปาเท้า
สปามือสปาเท้านะครับ ร้านนี้ที่สำคัญคือลูกศิษย์ ของครูอุ๊บอยู่ที่นี่ เพราะว่าคุณแม่เธอเป็นเจ้าของ เธอเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของพี่อุ๊บเลย พบกับน้องกัญญาหน่อยเดินหน่อยเดินไปเลยเดินครับเดินโพสเลย เดินไปเลยเดินไปเดี๋ยวคุณเดินไปเลยค่ะ น้องกัญญาวันเดินไปเลยค่ะ ถ่ายอะไร หมุนเดินไปอีกเดินไปอีก คุณเธอ คุณ โอเค เดินสวนกัน โพสกลับมา เดินสวนกับครู เดินสวนกันค่ะ นี่ลูกศิษย์รุ่นแรกเลยเรียนมาปีกว่าและเก่งมากนะครับ เดินกลับมาเดินสวนกันเร็วเดินสวนกันเลยเดินสวนกันเดินสวนกัน เดินแรงๆสะบัดเลย โอ้ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมเดินไปเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้นค่ะ เขาอยู่ตรงนั้นค่ะ ครับมาเจอกันระหว่างลูกศิษย์กับครูอุ๊บนะครับอายุกี่ขวบตอนนี้ก็ย่ากี่ขวบ7 ขวบนะฮะ เดินมาเรียนมา1 ปีแล้วนะคะฝีมือจัดจ้านขึ้นเวทีประกวดมาหลายแล้วขอ step ปังๆหน่อยเดินไปก่อนลูกเดินไปก่อนเอามันปังๆเลยเล่นกล้องด้วย แซ่บๆจิกกล้อง พูด โอเค มา ครับ เดินกลับมาคุณเทิร์นด้วยลูกคุณเทิร์น คุณเทิร์นคุณเทิร์น หมุนอย่าล้มอย่าเซ่หมุนไปเดินไปหน้าประตูเลย ไป มานี่จะเดินไปไหนเดินกลับมาเดินไปกันเดินไปหน้าเลย มั่นใจหน่อยลูก มามันอยู่หน้าร้านโค้ชไปหน้าร้าน โค้ชไปหน้าร้านนะครับมาโค้ชตรงนี้ค่ะครับ มาเลยใกล้ๆครับนี่คือนะฮะลูกศิษย์จากสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์นะครับตอนนี้นะครับ หลังปีใหม่นะครับเราจะย้ายมาเรียนที่ Happy Land Center นะครับรับรองฮะอยาก เรียนเดินแบบบุคลิกภาพการพูดการใช้เสียง และพื้นฐานการแสดงต้องสมัครเรียนอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ Happy Land Center บางกะปินะฮะดำเนินการสอนโดยครูอุ๊บดร.สุรินทร์เมธานีและครูชาไทยมา อยากเป็นดารา อยากเป็นทุกอย่างเราจัดให้ เพราะ everywhere everyone is my runway อุ๊บ Model Thailand บางกะปิ Family Fashion Week เดินกันพร้อมกันมาเลย1 2 3มาเลย1 2 3ครับ หยุดโพสครับ ครับผมเติมเข้ามาใกล้ๆ สมัครเรียนได้ที่ครูอุ๊บนะครับ เบอร์ 018 343 4169 รับตั้งแต่ 4 ขวบจนถึง 60 เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากเป็นดารา อยากเป็นนางแบบ อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นเหมือนกอย่าเดินเก่งๆแบบนี้ มาเรียนที่สถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์นะครับ และเรามีกิจกรรมเดินแบบทุกเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังว่ามีที่ไหนบ้าง กอย่าเดินรอบนึงเร็วขอสวยๆ ไปเดินเลยยาวๆเลยมั่นใจมั่นใจโพสแรงๆเดินมาดีๆ กลับหลัง มีรถขยะผ่านด้วย ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไป เอ๊ะยังไม่กินข้าวหรือเปล่าเดินไม่ค่อยมีแรง ไป ไปเดินไปเดี๋ยวจะพูดกับครูอีกรอบหนึ่ง ขอแรงๆหน่อยบิดสะโพกใส่สับๆค่ะ อีกพร้อมกันอีกรอบหนึ่งหันมาปึ๊บขออีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้แรงๆนะ1 2 3แรงๆสับๆฟาดฟาดค่ะ ฟาดฟาดค่ะขออนุญาตเจ้าขามาเลย อุ๊บโมเดลไทยแลนด์ไปเราจะเดินกันรอบห้างเลยดีไหม <laughs> ไปเราเดินไปอีกเลยเดินไปไหนที่ไปมาเลย เดินไป มาเลยเดินไปเลยเดินไปเลยไปขึ้นบันไดเลื่อนเดินมาเลยเร็วเดินรอบห้างเลย <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อนเลยเก๋ๆขึ้นบันไดเลื่อนมา เดินขึ้นมาลูกเดินขึ้นมาโพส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  โพสก็แย่โพสโพสแล้วเดินลงนะ มาบันไดเลื่อนเล็กมากเลยไม่เดินลงเลยมา เดินลงเลยค่ะเดินลงเลยค่ะปึ๊บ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  ปึ๊บ ไหวไหมเดินไปไปเข้าร้านค่ะเดินมาเลยค่ะ ขยะหลบหลบมีขยะหลบ มีขยะขวางทางค่ะ หลบหน่อยหลบหน่อยค่ะแม่จะมาค่ะแม่โอ๊คกับลูกกับย่าค่ะมาเดินรอบห้างเลยกันวันนี้ มาเลยมาสับหน่อยไหนมาเลย มายืนโพสเดี๋ยวครูอีกรอบหนึ่งนะกี่นาทีละครูขออีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวตอนนี้ครูคนเดียวนะไอ้ไปถอยหลังนะหนึ่งครูคนเดียวก่อนนะแล้วหนูเดินสวนหนึ่งสองสาม
อันนี้ปิดยัง
ยัง ย่ามาเร็วไปสวนกัน เดี๋ยวยืนกับครูคนนี้ มา เดินกลับมา ดีเดินโพสมาเลย ครับ มาครับ ครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปของใหม่วันนี้นะครับและเดี๋ยวเย็นเราเจอกันกับเมนูอะไรของพี่อุ๊บที่จะทำนะครับแล้วก็เมาส์มอยหอยสังแล้วก็ไลฟ์สดคืนนี้นะครับเจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบายเด้อเด้อบาย โอเคจ้ะ